สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับทุกวันอาทิตย์เราก็มีเกมมือถือที่ออกใหม่มาแนะนำกันเป็นประจำนะครับซึ่งวันนี้ครับผมก็ได้รวบรวมเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้นะมาแนะนำกันแบบจัดเต็มถึงสิบเกมด้วยกันครับใครที่กำลังอยากอัปเดตเกมมือถือใหม่ๆหรือกำลังมองหาเกมใหม่เล่นกันอยู่เนี่ยมาดูกันเลยครับว่าจะมีเกมอะไรที่น่าเล่นกันบ้างและก่อนจะไปรับชมคลิปครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เรามาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Noah's Heart เกม Open World Adventure เอ็ม โอ อาร์ พี จี จากผู้สร้างดราก้อนราจาครับซึ่งงานภาพกราฟิกต่างๆไม่ต้องพูดถึงเลยนะจัดหนักจัดเต็มด้วย Unreal Engine ครับการต่อสู้บรรยากาศต่างๆนั้นดูดีน่าเล่นสวยเอาเรื่องกันเลยแผนที่เนี่ยก็ทำมาแบบแฟนตาซีกว้างใหญ่กันแบบจุกๆอีกด้วยครับการเล่นเนี่ยเราเลือกได้เลยครับไม่มีการจำกัดอาชีพครับขึ้นอยู่กับอาวุธที่เรานั้นสวมใส่การต่อสู้บอกได้เลยว่าต่อคอมโบกันแบบมันๆครับมีอาวุธให้ใช้กันสี่แบบครับอย่างเช่นดาบโล่ดาบคู่อะไรพวกนี้ครับตัวเกมมีระบบ life skill ครับอย่างเช่นขุดแร่ตัดไม้จับแมลงตกปลาทำอาหารนะรวมไปถึงการ craft ของแล้วก็สร้างบ้านอะไรพวกนี้เราก็ทำกันได้หมดเลยเรียกได้ว่าคอนเทนต์เขาเยอะจัดหนักจัดเต็มกินเวลาชีวิตกันอย่างแน่นอนครับถือว่าเป็นเกมคุณภาพระดับ Next Gen นะที่คอเกม เอ็ม เอ็ม โอ เก็บเวลพลาดไม่ได้เลยล่ะครับ เกมต่อไป Four Gods on WEMIX อีกหนึ่งเกมฟอร์มยักษ์แนว เอ็น เอฟ ที เอ็ม โอ อาร์ พี จี ครับผลงานจากทางค่าย Storm Game ครับที่เขาเนี่ยได้นำเทคโนโลยีบล็อกเชนจาก WEMIX มาใช้กันอีกเกมหนึ่งเลยครับภายในเกมจะมีอาชีพให้เลือกทั้งหมดสี่อาชีพด้วยกันครับได้แก่นักดาบนักธนูจอมพลังและก็จอมเวทครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเลือกเพศไม่ได้นะส่วนเกมเขาสามารถทำอะไรได้บ้างครับเด่นๆเนี่ยของเขาคือมีแผนที่ที่กว้างใหญ่เลยครับมีระบบ พี เค ทำ quest ลุยปาร์ตี้ก็ขนกันมาครบซึ่งแน่นอนว่ามีระบบซื้อขายแลกเปลี่ยน trade นั่น trade นี่ซื้อของกันได้เลยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกนักลงทุนเนี่ยก็ต้องศึกษากันให้ดีครับเพราะทุกการลงทุนนั้นก็ย่อมมีความเสี่ยงในระบบนี้กันอย่างแน่นอนเอาเป็นว่าใครที่รอกันอยู่ครับเข้าไปจัดกันก่อนเลยนะเขามีภาษาไทยมาให้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัวเกมนี้ เกมถัดมา Gunfire Reborn อีกหนึ่งเกมเด็ดที่น่าโดนมากๆครับซึ่งเขาก็เปิดให้เล่นบน พี ซี กันมาก่อนนั่นเอง และตอนนี้กระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับสำหรับตัวเกมจะมาในแนว เอฟ พี เอส ครับผสมการเล่นแบบ roguelike นะที่การเล่นบอกได้เลยว่ามันโคตรๆครับรองรับการเล่นทั้งแบบเดี่ยวแบบโซโล่คนเดียวหรือจะเป็นการ co-op ร่วมกับเพื่อนได้สูงสุดถึง สี่ คนด้วยกันครับซึ่งงานภาพกราฟิกก็อย่างที่เห็นนี้กันเลยครับงานภาพเนี่ยจะมาในแนวแบบการ์ตูน art art สวยงามมากๆเลยนะตามคลิปตัวอย่างที่กำลัง run อยู่นี่เลยครับงานนี้คอเกม shooting เอฟ พี เอส เนี่ยก็ต้องโดนกันแล้วล่ะครับ เรามาดูกันต่อกับเกม ซี โอ ซี Final Hour เกม Shooting Adventure จากค่าย NetEase Game ครับสำหรับตัวเกมนี้จะให้เราเนี่ยไปทำภารกิจตามหาบัตรคริสตัลในเมืองที่เต็มไปด้วยซอมบี้นั่นเอง จุดเด่นของตัวเกมเขาคือไม่เหมือนเกมแนวซอมบี้อื่นนะที่เรียกได้ว่าผมได้ชอบมากๆเลยนะครับคือถ้าเราพลาดถูกฆ่าตายเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะกลายเป็นซอมบี้ทันทีครับหลังจากนั้นเราก็จะกลายเป็นคนที่ต้องไล่ล่าฆ่าคนอื่นแทนนะครับซึ่งถือว่าแปลกใหม่น่าเล่นใช้ได้เลยและแน่นอนครับว่าเกมค่ายยักษ์ใหญ่แบบนี้ครับตัวเกมมาพร้อมกับงานภาพกราฟิกที่สวยงามบวกกับพวก เอ ไอ ซอมบี้ต่างๆเนี่ยมันก็ดูฉลาดมากยิ่งขึ้นนะนอกจากนี้ยังสามารถรองรับการเล่นแบบออนไลน์ร่วมกับเพื่อนได้สูงสุดถึง สิบห้า คนด้วยกันครับงานนี้ใครที่สนใจหรืออยากได้เกมเล่นกับเพื่อนนะเตรียมตัวไปจัดกันได้เลยครับ เกมถัดมา DYSMANTLE ล่าสุดก็มาบนฝั่งมือถือกับเขาบ้างแล้วนะครับสำหรับเกมงานดีที่โด่งดังใน พี ซี กันมาก่อนครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนวเอาชีวิตรอดสไตล์ลูกผสมระหว่าง Survival Open World บวกกับ Life Simulation นะครับเรียกได้ว่ารวมหลายแนวน่าเล่นกันทั้งนั้นเลยธีมเกมเนี่ยจะมาแบบยอดฮิตครับก็คือในยุคของซอมบี้ล้างโลกนั่นเองแต่งานภาพกราฟิกเขาต้องบอกว่าสีสันสดใสสบายตามากๆครับมาพร้อมกับมุมมองจากด้านบนแบบ Bird Eye View นะที่น่าโดนใจใครหลายคนที่ชอบมุมมองภาพแบบนี้ครับนอกจากนี้ตัวเกมยังมีการใช้ชีวิตแบบวิถีชาวไร่เลยนะทั้งการปลูกผักสร้างที่พักทำการตกปลาล่าสัตว์อะไรพวกนี้ครับผสมผสานกับการต่อสู้แบบเอาชีวิตรอดรวมไปถึงการทำอาหารตัวเกมนี้ก็มีใส่กันมาครบเลย map ตัวเกมบอกเลยเลยว่ากว้างและก็น่าเล่นมากๆครับกว้างใหญ่แบบ Open World กันเลยทีเดียวติดอย่างหนึ่งครับตอนนี้มาเฉพาะฝั่งของ iOS กันก่อนเท่านั้นครับแล้วก็เป็นเกมที่ต้องซื้อเข้าไปเล่นกันด้วยนะแต่ก็เชื่อว่าครับถ้าหากว่าเกมซื้อแล้วมันดีเนี่ยก็ย่อมคุ้มกว่าเกมฟรีที่ต้องเติมเรื่อยๆแล้วปวดใจอย่างแน่นอนละครับ ถัดมาเป็นเกม Code Geass Lost Story เกมมือถือแนวกลยุทธ์แบบ Tower Defense จากอนิเมะของ Code Geass ครับ โดยเขาจะใช้ชื่อในภาคนี้ว่า Lost Story นะครับ การเล่นเนี่ยก็จะเป็นการวางแผนป้องกันป้อม เรียกได้ว่าแบบ Tower Defense นั่นแหละครับ วางตัวละครในจุดต่างๆ และแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีทักษะ skill พิเศษที่ไม่เหมือนกันครับ ซึ่งจุดเด่นคือตัวละครเนี่ยจะเป็นของอนิเมะเรื่องนี้กันเลยครับ รวมไปถึง cutscene ที่เท่กันด้วยนะ มีให้เราดูกันอยู่ตลอดครับ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคืองานภาพกราฟิกผมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ มาพร้อมกับแสงเงาวูบวาบสวยงามครับ ไม่เหมือนเกมอื่นในแนวเดียวกัน อันนี้จะมีความเป็นอนิเมะสูงมากครับ ส่วนพวก arena พี วี พี กาชาปองเขาก็ใส่กันมาครบถ้วน ใครที่ชอบนะ ลองพิจารณากันดูแล้วกันครับ เกมต่อไป World of Sword ทรี เกม ทรี ดี เอ็ม โอ อาร์ พี จี ภาคต่ออีกเกมหนึ่งครับ ซึ่งตอนนี้ก็เปิดบริการบน store ต่างประเทศกันอีกแล้วครับ ทั้ง สอง ระบบกันเลยนะ ทั้ง Android แล้วก็ iOS ครับ ตัวเกมเนี่ยภาพโคตรสวยครับ เราสามารถปรับแต่งรูปร่างหน้าตาตัวละครได้ละเอียดมากครับ ใครที่ชอบสายแต่งตัวตัวเกมนี้น่าจะชอบกันเลย นอกจากนี้ภายในเกมยังมีอาชีพให้เลือกมากมายตามแบบฉบับของเกม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ ในเรื่องของระบบต่างๆ ภายในเกมนี้ก็จัดกันมาครบถ้วนครับ ทั้งคอนเทนต์ พี วี พี พี วี อี การเก็บเลเวลต่างๆครับ และที่เพิ่มเข้ามาก็คือโหมด Battle Royale นั่นเอง ตอนนี้ตัวเกมเปิดที่เซิร์ฟนอกเท่านั้นครับ ใครอยากลองของใหม่เนี่ยก่อนใครก็ลองกันดูได้เลยครับ มากันที่เกม Warped Kart Racer เกมมือถืองานดีภาพโคตรเนียบครับ ที่ตัวเกมเขาเปิดเฉพาะของ iOS บน Apple Arcade เท่านั้นนะครับ ตัวเกมเนี่ยเป็นเกมแนวขับรถแข่งครับ ที่ใช้เหล่าตัวการ์ตูนเสียดสีสังคมต่างๆ รวมไปถึงเรื่องราวต่างๆ อย่างเช่นของ Family Guy นะ King of the Hill ครับ จุดเด่นของตัวเกมนี้คืองานภาพในละมังครับ ซึ่งดูแล้วก็น่าเล่นดูดีมากๆเลย บวกกับไอเทมต่างๆ กับ skill ที่ออกแบบมาเป็นอย่างดีครับ เกมนี้เน้นหนักไปที่งานภาพกราฟิกที่มีสไตล์กว่าเกมแข่งรถเกมอื่นๆมากๆเลยครับ สามารถรองรับการเล่นทั้งแบบคนเดียวแบบโซโล่ หรือจะเป็นการเล่นออนไลน์ก็สามารถทำได้ครับ มาพร้อมกับแผนที่ที่เขาจัดหนักกันถึง สิบหก แบบในการเริ่มต้นครั้งแรกแบบนี้ครับ แล้วก็หวังว่าในอนาคตครับพี่เขาคงจะทำมาลงฝั่ง Android กันบ้างนะครับ มาต่อด้วยเกม Epic Mecha Girl สำหรับตัวเกมนี้จะมาแนวแบบอนิเมะ อาร์ พี จี จับสาวๆหุ่นสะบึ้มครับ มาขับหุ่นยนต์รบต่อสู้กันนั่นเอง ซึ่งตัวเกมก็จะเป็นรูปแบบของ Turn Based ครับ เรามีหน้าที่จัดทีมฟอร์มทีมให้แข็งแกร่งครับ ส่วนจุดเด่นก็คือตัวละครสาวๆนะครับ ที่ทรงโตงานดีขนกันมาทั้งหมดเลย งานภาพกราฟิกเป็นแบบ ทรี ดี ครับขณะต่อสู้ และก็จะมี cutscene สองมิติให้ดูกันแบบยั่วๆอีกด้วย โดยรวมแล้วถือว่าน่ารักกันดีครับ ใครที่ชอบสไตล์นี้ก็แวะไปจัดแวะไปลองกันดูได้เลยนะครับ และก็มาถึงเกมสุดท้ายในวันนี้นะครับกับเกม Idle Moon Rabbit เอ เอฟ เค อาร์ พี จี เกมมือถือ Idle อาร์ พี จี Non-Stop Farming ครับ ที่ตอนนี้เปิดให้เล่นกันแล้วนะครับ ซึ่งในเกมเนี่ยเราจะได้สวมบทเป็นผู้กล้าครับ สังหารศัตรูมากมาย โดยตัวเกมนี้จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวโลกอันมืดมนครับ ที่ถูกปีศาจมายึดครองนั่นเองครับ และเราเนี่ยจะต้องเป็นผู้กอบกู้โลกครับ ตัวเกมเนี่ยงานภาพกราฟิกของเขาจะเป็นรูปแบบของ ทู ดี สอง มิติครับ แต่ว่าสีสันนั้น เอฟเฟกต์ skill นั้นจัดหนักจัดเต็มดูดีน่าเล่นใช้ได้เลยครับ ใครที่ชอบสไตล์ Idle กราฟิกวูบวาบแสงเงาแบบนี้ครับ เตรียมตัวให้พร้อมและไปมันกันดูได้เลยนะครับ ก็ครบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับทั้ง สิบ เกมที่เปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับ ส่วน Link Download ทั้งหมดเนี่ยจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเช่นเคยครับ สามารถกดดูเพิ่มเติมกันได้เลย และใครที่อยากให้ทำเกมไหนหรือกำลังมองหาเกมแนวไหนอยู่เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ เดี๋ยวว่างเนี่ยจะจัดมาให้อย่างด่วนๆครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ